ถ้าเรามาดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นหัวใหม่ออกมาหลายหัวเลยนะคะ ก็ประมาณ 5-6 หัวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวดอกของว่านสี่ทิศค่ะ หลังจากที่เราเอาออกมาจากดินนะคะ แล้วก็ตัดรากออกเป็นบางส่วนนะคะ เราก็จะเอาหัวนี้มาขยายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะตัดข้างบนออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะตัดเป็น4ส่วนค่ะ ตัดให้ถึงเกือบข้างล่างนะคะ อย่าตัดให้ขาดนะคะ มาด้านข้างเราตัดลงมาอีกนิดหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะจะมีเป็น4ส่วนค่ะ 1 2 3 4 รอยที่เราผ่านะคะ นี่ค่ะ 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 เราจะเอาใบสีดำออกบ้างก็ได้นะคะ ข้างนอก ทำความสะอาดนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าใบนี้ถ้าฝังอยู่ในดินก็อาจจะเน่าได้ค่ะ ก็ใบนี้ก็เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ จะให้ดูอีกทีนี่เป็นรอยที่เราผ่านะคะ จะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราผ่าเข้าไปนิดนึง ตรงฐานนี้จะเห็นนะคะ ฐานนี้จะเห็น เราผ่าเข้าไปนิดนึง ก็ทำออกเป็น4ส่วนแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระถางที่เราได้ใส่ดินลงไปแล้วค่ะ เราก็จะเอาหัวของดอกว่านสี่ทิศใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เอาดินใส่ลงไปรอบๆค่ะ เราจะให้หัวของดอกว่านสี่ทิศเนี่ยโผล่ออกจากดินประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่งค่ะ เราจะไม่กลบดินทั้งหมดนะคะ ตอนที่ใส่ดินเนี่ยก็ กดดินนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ หัวดอกเขาจะโผล่มานิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอเราวางระดับหัวของดอกว่านสี่ทิศจนเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ ระดับนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำพอชุ่มค่ะ พอครบ1อาทิตย์ค่ะ ตอนนี้หัวดอกของเราเขาก็เริ่มแยกออกมาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 พฤษภาคมค่ะ ก็เป็นเวลา 4 เดือนกับ 14 วันค่ะ ที่เราได้ขยายพันธุ์ดอกว่านสี่ทิศ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่เราตัดแยกหัวนะคะ พอถึงวันนี้เนี่ยเรามองเห็นความเจริญเติบโตได้อย่างชัดเจนเลย มีใบออกมา เห็นไหมคะ มีใบสีเขียว ใบนี้ก็หมายความว่ามีหัวดอกว่านสี่ทิศนี้1หัวเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็อีก1หัว แล้วก็ ข้างในนี่ก็เป็นหัวที่3นะคะ แล้วก็เล็กๆหัวที่4 แล้วก็ใบอีกกลุ่มนี้ก็เป็นหัวที่5นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นหัวดอกว่านสี่ทิศฟรีๆค่ะ หมุนกระถางให้ดูนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยค่ะ แต่ก็คุ้มนะคะ เราได้หัวดอกมา5หัว ข้อดีในการขยายพันธุ์แบบนี้เนี่ย ดอกที่เราได้เนี่ยก็จะเหมือนต้นแม่ ไม่เหมือนกับการใช้เมล็ดในการเพาะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เมล็ดเนี่ย ดอกอาจจะเหมือนต้นแม่ก็ได้ หรืออาจจะไม่เหมือนก็ได้ ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย ดอกที่ได้จะเหมือนต้นแม่เปียบเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขายังเล็กอยู่เนาะเราก็จะดูแลให้เขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีก็จะออกดอก แล้วก็จะรดน้ำให้ปุ๋ย วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2565 ค่ะ ก็เป็นเวลา 1 ปีเศษๆแล้วนะคะ ที่เราได้ขยายพันธุ์หัวดอกอะมาริลลิส หรือหัวดอกว่านสี่ทิศนะคะ ดูสภาพโดยรวมแล้วเขาก็มีสุขภาพดีเนาะ มีใบที่โตนะคะ แล้วก็สีเขียว อันนี้เป็นใบชุดที่2ค่ะ ถ้าเรามาดูตรงด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีหัวออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็มีหัวใหม่ของดอกอะมาริลลิสค่ะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆก็จะมีหลายหัวเลยนะคะ เดี๋ยวหมุนกระถางให้ดูค่ะ ด้านนี้หัวดอกใหม่ก็เริ่มโตขึ้นเยอะเลยนะคะ เนื่องจากกระถางเดิมนี้เล็กเกินไปนะคะ เราก็จะย้ายมาใส่ในกระถางที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ แล้วก็ดึงเอาหัวดอกอะมาริลลิสออกมานะคะ เห็นไหมคะ รากเยอะเลยด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ มีรากเยอะเลย เราก็ค่อยๆแยกหัวออกมาค่ะ รากก็แน่นเลยนะคะ หัวค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะคะ นี่ค่ะ หัวดอกอะมาริลลิสเนาะ ค่อนข้างสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆแยกหัวออกมาค่ะ ถ้ายากนี้เราใช้มีดตัดก็ได้ค่ะ เราก็เอามีดตัดออกมาแต่ละหัวนะคะ แล้วก็มีรากติดมาด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็มีรากติดออกมาด้วย อันนี้ก็1หัว แล้วก็หัวอื่นเราก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็ค่อยๆตัดออกมาค่ะ เราก็แยกได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ได้ทั้งหมด 6 หัวค่ะ เราก็จะเอาหัวดอกอะมาริลิสมาปลูกในกระถางนี้ค่ะ อันนี้ที่จริงแล้วเป็นถังน้ำนะคะ ที่เราได้เจาะรูด้านล่างนะคะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินจากสวนผสมดินถุงที่เราซื้อมาค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกนั้นเราจะใส่ปุ๋ยลงไปนิดหน่อย ปุ๋ยที่เราใช้นะคะ เป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้าค่ะ ให้อาหารพืชนานนะคะ แล้วก็ให้อาหารอย่างช้าๆนะคะ เราก็ใส่ไปประมาณสัก 1 ช้อนชาถึง 1 ช้อนชาครึ่ง ผสมให้เข้ากันเนาะก่อนที่เราจะปลูกกันนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เราก็ขุดหลุมแล้วก็ปลูกหัวดอกอะมาริลิส ไม่ต้องลึกมากกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ การดูแลทั่วไปนั้นก็ง่ายๆค่ะ แล้วก็รดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ ก็จะเห็นว่าการขยายพันธุ์หัวดอกอะมาริลิส หรือหัวดอกว่านสี่ทิศนั้นทำได้ง่ายๆค่ะ อาจจะใช้ระยะเวลาหน่อยแต่ก็คุ้มนะคะ 1 หัวที่เราทำเนาะก็สามารถทำได้ 6 หัวนะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณค่ะ